กัน
ใช่คนเราถ้าไม่เราไม่ทานอาหาร
ฮะ
คุณก็อยู่ไม่ได้แล้วก็ถ้าในร่างกายคุณเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยถ้าคุณไม่มีปฏิกิริยาทางเคมี
อืม อืม อืม
คนเราก็ต้องตาย
อืม
ไม้ก็เช่นเดียวต้องตายที่เมื่อนำอาหารธาตุอาหารมาใช้จากดินเนี่ย
ฮะ
ครบถ้วนเนี่ยนะครับไม้ก็ได้ผลที่ดีต้นก็จะแข็งแรงแต่ถามว่าดินมันจะจืดลงไปจืดแน่นอน
แต่เราก็ต้องรักษามันสิฮะ
ก็ทีนี้ตอนรักษาก็คือเอาอินทรีย์ใส่
อ๋อนั่นก็คือ
เอาเอาปุ๋ยเคมีใส่เพื่อจะรักษาระดับของความอุดมสมบูรณ์ของดิน
คือมันอยู่ที่วิธีการจัดการ
ใช่ครับแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพด้วย
ฮะ
เมืองไทยเนี่ย เราพูดกันไปแต่ไม่มีใครรู้จริงเลยว่าสักคนหนึ่งในตลาด
อืม
ว่าชีวภาพนั้นน่ะ
อืม
ก็คือ ต้องนำเอาไรโซเบียมซึ่งเป็นแหนเป็นธาตุเฉพาะและมีชีวิต
อืม
ชีวภาพนี่มีชีวิตนะครับ
ฮะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ของไม่มีชีวิตน่ะนั่นน่ะเขาไม่เรียกว่าชีวภาพเขาเรียกว่าอินทรีย์
อ่า ต้องแยกกันให้ถูกฮะ
ใช่ที่แยกถูกแต่คนไทยเราก็ก็ไม่นั่นก็มีบริษัทห้างร้านมีสมาคมมีคนเยอะแยะก็ไปหลอกประชาชนแล้วไม่เคยบอกความจริงฮะ
คือเขามองสองอย่างฮะท่านเป็นเคมีหรือไม่ก็เป็นธรรมชาติ
อ่า
มันก็เลยทุกคนก็ต้องบอกถ้าถามผมผมก็ต้องบอกว่าผมชอบธรรมชาติมากกว่า
ใช่ไหมอ่า
ใช่ไหมฮะถ้าจะถามผมว่าผมชอบเคมีมากกว่ามันคงไม่ใช่
แน่นอนแน่นอน น่า ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าพออธิบายอย่างเงี้ยมันเริ่มเห็นว่าโอเคเคมีมันก็คือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เป็นธรรมชาติ
ใช่แล้วเขาไปกลัดออกมาแล้วนั่นของธรรมชาติ
อ๋อ แล้วธรรมชาติก็ต้องแยกเป็น
อ่า
อินทรีย์
อ่า
กับชีวภาพ
อ่าแล้วชีวภาพต้องมีชีวิตด้วยต้องเอาแหนแดงไรโซแหนไรโซเบียมเนี่ยเอามา
อ่า แต่พวกนี้มันไปด้วยกันได้ไหมครับเวลาทำ
แล้วก็ทำ process ไปด้วยกันครับเพราะบางครั้งเนี่ย
ทำไร่ทำนาเนี่ย
ผมกราบเรียนอย่างนี้ในดินเนี่ย
อืม
ถ้าเราไปตรวจดินฉะนั้นคนไทยเราเนี่ยจะทำการเกษตรเราต้องตรวจดินผมไม่ได้ว่าข้าวอย่างเดียวผักผลไม้ปาล์ม
ทุกอย่างนะครับฮะ
ทุกอย่างนะครับ
ฮะ
ก็ต้องไปตรวจว่าดินนะอุดมสมบูรณ์แค่ไหน
อืม
คุณสุรนันท์ลองลองลองผมถามคำในประเทศอาเซียนเนี่ย เอฟ เอ โอ คือองค์การอาหารของโลกแล้วก็
ฮะ
International Fertilizer Association ก็หมายความว่า สมาคมที่เกี่ยวกับกับเรื่องปุ๋ยระหว่างประเทศเนี่ยนะครับ
ปุ๋ย ฮะ ฮะ
เขาทำการสำรวจอันนี้ก็ไม่ได้ว่าใครโดยเฉพาะแต่ผมอยากให้เป็นปัญหาถามว่า ในอาเซียนเนี่ยประเทศใดที่มีธาตุอาหารในดิน ที่ที่ไม่อุดมสมบูรณ์ที่สุด
อุดมสมบูรณ์น้อยที่สุด ผมไม่ทราบอ่ะ
โอเคปัญหาชาวนะ
อ่า ปัญหาชาว
ผมคุยกับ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 ผู้เชี่ยวชาญของระหว่างประเทศ
ครับ
เขาบอกประเทศลาว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ฮะ
คนก็ไม่เข้าใจเขาก็บอกว่า
เอายังเป็นธรรมชาติอยู่ไม่ใช่เหรอท่าน
ไม่ใช่
อ่า
คุณเข้าใจผิดแล้ว
อ่าเขาคิดอย่างนั้นไง
ลาวเนี่ย ลบมานาน
ครับอ๋อ
ลาวไม่มีเงินที่จะไปไปไปปรับปรุงดิน
อืม
แม้แต่อินทรีย์ธาตุที่ตนเองมีเนี่ยเขาทำแบบพอมีพอกิน
ฮะ อืม
แล้วเขาก็ไม่มีเงินไปลงทุนที่จะปรับปรุง
อืม
ก็บอกอ่ะก็ก็ทำไมอ่ะเขาก็ใช้ อินทรีย์ธาตุสิเอาเศษอาหารเอาอะไรอะไรเขาก็ไม่มีมากอย่างนั้น
อืม
แล้วก็ต้องใช้ระดมแรงงานที่จะไปฝังกลบ
อืม อืม
ก่อนคุณจะไปฝังกลบเนี่ยคุณจะใช้อินทรีย์เอามาใช้ประโยชน์ได้ผมเรียนนะครับ ถ้าเขาเรียกว่าไม่ทำให้มัน fermentation
ครับ
แล้วก็ครบถ้วนของมัน
ครับ
คุณใช้เวลาร่วมหนึ่งปีก็คือหลุมของปุ๋ยอินทรีย์
อืม
ตรงนี้เนี่ยว่าระหว่างเอาของนี้ใส่เข้าไปก็จะเกิดความร้อน
อืมอืม
เพื่อจะแปลงสภาพมาทำปฏิกิริยาทางเคมี
อืมเหมือนกับหมักไว้ไงนะฮะฮะฮะ
หมักนั่นแหละครับตรงประเด็นเลย
ครับ
นี่หมักเนี่ย ถ้าเป็นคนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็ใช้เวลาร่วมแปดเดือนเก้าเดือนกว่าจะนำมาใช้ได้ถ้าคุณสุรนันท์ไปใช้ก่อน
อืม
ไม้ตายนะครับเพราะความร้อนมันสูง
อืม
เขาต้องวัดจากอุณหภูมิว่าตรงนี้เนี่ย มันเท่ากับ
ครับ
อุณหภูมิที่เท่าไหร่องศาเท่ากับดินเราทั่วไป
อืม
ไอ้นั่นหมายความว่าเกิดปฏิกิริยาแล้วใช้ประโยชน์ได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านไปซื้อปุ๋ยอินทรีย์แล้วมาปลูกต้นไม้หลายคนบอกเอ๊ะทำไมต้นไม้ตาย
อืม
ผมก็กราบเรียนว่าเพราะเหตุว่าอินทรีย์วัตถุนั้นมันยังไม่
อ๋อ
ถึงเวลาที่ควรจะนำมาใช้เขาขายดีเหลือเกินเขาก็ผลิตใส่มาให้ท่านทั้งหลายครับผมก่อนเวลา
ฮะ ผลิตเร็ว ฮะ
นะครับผมไม่ได้ว่าทั้งหมดนะครับวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น
ฮะฮะ คือเราต้องมีความรู้ตรงนี้ด้วย
ต้องมีต้องมีเนี่ยที่ทำไงจะให้มันเร็วล่ะสี่เดือนสมมติ
ฮะ ฮะ
ได้ เอายูเรียใส่เข้าไปมันก็เกิดปฏิกิริยายูเรียก็คือปุ๋ยเคมีนั่นเองแต่เมื่อสกัดมาเขาเรียกว่ามันมันมีความเข้มข้นสูงกว่า
อืม
แล้วมันก็ทำปฏิกิริยาได้เร็วกว่าเมื่อนั้นปั๊บ
อืม
ก็เร็วขึ้นท่านก็ไปนำใช้แต่อย่างเนี้ยเขาไม่เรียกว่าเรียกว่าอินทรีย์ alone ละเขาเรียกว่า conventional
ผสมผสม
ใช่ไหม
อืม
แต่แต่แต่คนที่จะไม่เข้าใจอย่างเวลาออกมารายการต่างๆเนี่ยที่โฆษณารายการทีวีร้อยแปดบอกโอ้ยของผมนี่อินทรีย์
อืม
นะแต่เออเออไปปลูกอย่างอื่นถ้าเผื่อเสียเงินไปสองล้านทำไร่นา
ฮะ
มาเชื่อผมสิแล้วก็บอกสูตรแล้วก็คุณจะรวยสองล้าน ไอ้รายการอย่างนี้มันออกมาในรายการ
อืม
โดยไม่สามารถคุ้มครองผู้บริโภคได้แต่เป็นการผมถือว่า
อืม
เอ่อเอ่อให้ความรู้ที่ไม่ตรงแก่ประชาชนสุดท้ายคนก็เข้าใจผิดสุดท้ายเกษตรกรก็ยังจน
อย่าผมยังเข้าใจผิดเลยครับเพราะผมคุยกันหลายคนเนี่ยก็ยังเข้าใจผิด
และจน และจนอยู่ตลอดเวลา และและและอย่างนี้ครับ
ฮะ
คนไทยเราเนี่ย ท่านผู้ที่ รู้เนี่ยเรารู้ไม่จริง
ครับ
ก็นำไปเผยแพร่
อืม
อ่านหนังสือก็ไม่อ่านให้มันลึกซึ้งให้มันทะลุ
อืม <laughs>
นี่คือจุดอ่อนของบ้านเราไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้
ครับผม ฮะ
ผมบอกวันนี้เราต้องปรับ
ใช่เราต้องปรับปรุง
เราต้องปรับปรุงหมดแม้แต่ในโรงเรียน
ฮะ ฮะ
ผมไม่ได้หมายความโรงเรียนก็ต้องไปเสนอแนะให้เขาใช้ปุ๋ยเคมี
ฮะ
นะครับเพราะว่าจะต้องไปหามานอกจากใครก็ให้มาฟรีแต่ต้องรู้ว่าตรงนี้เนี่ยอะไรคืออะไร ถ้าเรารู้ที่มาที่ไป เรารู้ว่าควรจะทำอย่างไรเมื่อนั้นคุณสุรนันท์นี่คือความรู้ที่เราจะต้องสู้กับชาติอื่นครับ
ใช่
นะครับ
ฮะ
แล้วเราก็บอกโอ้ยเมืองไทยเราปีหนึ่งปุ๋ยเคมีไปสั่งนำเข้ามาสี่หมื่นตันเอ่อเอ่อเอ่อไม่ใช่สี่เป็นเป็นเงินถึงถึงสี่ล้านปีละสี่ล้านกว่าตัน
สี่ล้านตัน
นะเป็นเงินสี่สี่เอ่อสี่หมื่นกว่าล้านบาท
สี่หมื่นล้านบาท
แล้วก็ต้องลดให้ได้อย่างนี้ โดยข้อเท็จจริง ท่านจะไปลดอะไร ท่านดูว่าท่านขยายผลผลิตการการเกษตรหรือเปล่า
ฮะ
แล้วนี่คือธาตุอาหารโดยแท้จริงโดยข้อเท็จจริงท่านโชคดีแล้วเพราะเมืองไทยเราเนี่ย ไม่มีวัตถุดิบสักอย่างหนึ่งในเรื่องของปุ๋ยเคมีอาเข้าเข้าประเด็น
เอาละครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย่วช่วงหน้าเดี๋ยวผมจะกลับมาคุยกับคุณเปล่งศักดิ์เรื่องนี้เพราะว่าเข้าได้ที่แล้ว
อืม ใช่ไหม
ได้ที่แล้วครับตอนนี้เข้าใจแล้วนะครับว่าปุ๋ยมันคืออะไรบ้าง
ใช่ครับ
ผมเนี่ยเสียดายตอนเด็กๆไม่ตั้งใจเรียนเคมี <laughs> ไม่งั้นจะเข้าใจตอนเรื่องนี้ได้เร็วขึ้นท่านผู้ชมครับผมอยู่กับคุณเปล่งศักดิ์ประกาศเภสัชนะครับนายกสมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับว่าแล้วปุ๋ยในลักษณะที่เป็นการค้าขายระหว่างประเทศนั้นมันเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์มันเป็นอย่างไรและมีประเด็นปัญหาอะไรบ้างครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับผมยังอยู่กับคุณเปล่งศักดิ์ประกาศเภสัชนายกสมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทยคุณเปล่งศักดิ์ผมขออนุญาตถามต่อนิดนึง
<laughs> ครับ
จริงๆคุณเปล่งศักดิ์เริ่มพูดไปแล้วเวียดนามกับไทยหรือหลายๆประเทศเนี่ยเข้ามาดูผลผลิตต่อไร่
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับ แล้วผลผลิตต่อไร่ของเราของเรารู้สึกต่ำกว่าคนอื่นเขาทำไมเป็นเรื่องของปุ๋ยเรื่องของอะไรหรือเปล่าฮะ
ทุกทุกทุกแห่ง ใช่ครับ แน่นอนนะครับแล้วก็ความไม่รู้
ฮะ ฮะ ครับ
ทุกคนก็จะบอกว่าคนไทยเราเนี่ยสมมติว่าเราก็ดีใจเราส่งข้าวออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกซึ่งขณะนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับ
ก็ยังเป็นอยู่ฮะ
แต่ประเทศอื่นๆเขาก็เร่งแซงขึ้นมา
เขาปริมาณเวียดนามกำลังตามเรามาแล้วบางทีแซงด้วยบางปี
ใช่ครับอย่างมาก ก็โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเอาแค่ว่าการใช้ปุ๋ยในเวียดนามใช้ประมาณ
ครับ
ตกไร่หรือประมาณเจ็ดสิบแปดกิโลกรัมต่อไร่
อืม
ประเทศไทยเนี่ยโดยเฉลี่ย อาจจะ ประมาณสัก หกหกสิบกว่าหกสิบสี่
อืม
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนเราดีใจแต่หารู้ไหมว่าบางทีเนี่ยเพื่อนบ้านเราเนี่ยนี่เป็นตัวเลขค่อนข้างหลอกนิด
อืม
เรามีการค้าชายแดน
อืม
เราเนี่ยมีนโยบายที่ช่วยเกษตรกรโดยการควบคุมราคาบ้างอะไรบ้างเพื่อนบ้านก็มาช่วยซื้อ
ครับ อืม
แต่เวลาช่วยซื้อไปเนี่ยเขาใช้โนมินีเขาไม่ได้บริษัทลาวนี้เพราะภายในเขาก็เป็นเอเจนต์เขาอะไรส่งตรงอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
แต่เขาต้องซื้อแพงกว่าเรา
อืม
เมื่อเป็นอย่างนั้นเขาก็มีโนมินีมาก็ออกตามคายชายแดนอ่า
ซื้อของเราไปถูก อืม
บนนี้น่ะเป็นตัวเลขไม่ใช่น้อยเขมร
อืม
พม่า
อืม
ลาว
ฮะ
นะครับ
ฮะ
ตัวนี้ก็จริงจริงๆผมก็ยังคิดว่าคนไทยนี่ใช้โดยเฉลี่ยอาจจะไม่ถึงหกสิบกิโลกรัมประมาณโดย average ได้ไม่น่าจะถึง
เพราะฉะนั้นของเราไม่น่าจะถึง เพราะมันต่อต่อไร่เนี่ยเราก็ได้น้อยกว่าเขาเกือบครึ่งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดฮะ
อ่านี่นี่ผลผลิตใช่ครับ อันนี้ทีนี้ทำไมเกิดขึ้นเราต้องเป็นประเทศเราทางด้านที่มีน้ำถึงเนี่ย
ฮะ
ประมาณยี่สิบแปดล้านไร่ถึงสามสิบล้านไร่ที่มี irrigate เขตชลประทาน
เขตชลประทาน ครับ
จากพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสามหรือหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดก็ตามล้านไร่นะครับในการทำการเกษตรต่างๆเนี่ย
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยผมจะบอกให้ว่า ถ้าเราปล่อยให้เกษตรกรโดยเฉพาะยิ่งผู้ปลูกข้าว อยู่โดยตามธรรมชาติผมไม่พูดถึงขอขอขออนุญาตเลยไม่พูดถึงคำว่า เกษตรพอเพียงตามตามนโยบายตามพระดำริเพราะอะไรครับ
ครับ ฮะ
เพราะเราจริงๆเนี่ยท่านสอนให้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณมีเนื้อที่เท่าไหร่ คุณต้องคิด อาจจะปลูกข้าวจำนวนหนึ่งไปปลูกฝรั่งอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับไปเลี้ยงไก่จำนวนหนึ่งไปเลี้ยงปลาจำนวนหนึ่ง
มีมีสมความสมดุล
ครับครับมีความสมดุล
ครับ
ไก่หรือเป็ดก็ ขี้ลงไปจากในล้าว
อืม
ลงน้ำปลานิลก็มากิน
อืม ฮะ
คุณก็ได้จากตรงนี้ขึ้นมานะฮะ
ครับ ฮะ
เอาแล้วก็เอาพวก ดินจากที่ในบ่อปลาขึ้นมาเอาไปใส่ต้นฝรั่งต้นฝรั่งก็จะได้งาม
อืม
นะครับแล้วก็แล้วก็ต้องคิดได้ว่าพื้นที่ที่เขาทำกินเนี่ยบนนี้ควรจะปลูกอะไรนอกจากตรงนี้
อืม
อาจจะปลูกตะไคร้ปลูกกระ กระเทียมไม่ต้องปลูก
ฮะ
นะฮะไปปลูก
แล้วแต่อะไรที่ได้ราคาด้วยขายได้ด้วย
ใบ แล้วคุณหนึ่ง
ครับ
คุณพอเพียงพอกินแล้วเนี่ย
อืม
คุณต้องคิดว่า แล้วคุณคิดจะมีชีวิตอยู่ที่มีความสุขเนี่ยดังนั้นตรงนี้คุณต้องอยู่ใกล้ตลาดอะไร
อืม
คุณจะส่ง จะส่งพืชผลการเกษตรเนี่ยสมมติว่าคุณขาย
อืม อืม
สหกรณ์เข้ามาช่วยคุณไหมใกล้ใกล้กับนะ
อืม
ใกล้กับที่ไหนแล้วก็ยุ้งฉางนี่สำคัญเดี๋ยวนี้จะเห็นได้ว่าแม้แต่พระราชทานเงินลงไปเนี่ยที่จะช่วยในเรื่องโรงสี
ฮะ
จริงๆแล้วถามว่าโรงสียังมีความจำเป็นไหมมีความจำเป็นแน่นอน
อืม
นะครับต่างๆแต่เพื่อไม่ให้โรงสีนั้นเอาเปรียบเกินไป
อืม
นะครับก็มีคู่แข่ง
เป็นโรงสีชุมชนโตกันในต่างต่างโรงสีชุมชน
แล้วเขาก็ ชุมชน นะครับแล้วเขาก็เป็นสหกรณ์เขาอยู่ในกลุ่มเขาเขาก็ช่วยกัน
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะลด cost นะครับสิ่งที่หนักที่สุดในประเทศไทยก็คือในเรื่องของ
อืม
cost ของ transportation เกี่ยวกับในเรื่องโลจิสติกตางๆ
อ่าโลจิสติกต่างๆขนข่องขนไป
แพงที่สุดในเอเชียเพราะอะไรเพราะเราไปไปบอกใช้ใช้การคมนาคมขนส่ง
อืม
ทางทาง
บกทาง
เรือทางไม่ใช่ทางทางทางรถ
ฮะทางรถ
ทางบกมากมาย
ฮะ
แล้วรถไฟถ้าเป็นประเทศอื่นๆเขาเนี่ย เขาก็จะมีรถไฟสายเร็วที่จีนเจิญจะมาลงทุนเรานี่นี่คือการไปเพิ่มการท่องเที่ยวแต่
ฮะ ไม่ได้เป็นการเกษตร
มันจะต้องไม่ใช่ได้ช่วยการเกษตรกับเรื่องอุตสาหกรรม เอส เอ็ม อี
อืม
อุตสาหกรรม เอส เอ็ม อี เนี่ยคุณต้องไปจัดโซนนิ่ง
อืม
ให้ใกล้โรงงานเร็วที่สุดการเกษตรก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าคุณจะปลูก อะไรสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะสมมติว่า มะเขือเทศนะครับอาจจะมีไร่ส้มด้วยมีอะไรต่ออะไรที่ผลิตมาเนี่ยโรงงานที่ทำกระป๋องเนี่ยต้องไม่ห่างหรือสับปะรด
ก็ต้องอยู่แถวนั้น
อยู่แถวนั้น
อืมอืม
เมื่อไรห่างไกลทีนี้
ฮะ
ถ้าเป็นเมืองที่จัดอย่างนี้เนี่ยนะฮะรถไฟที่ช้าหน่อยแล้วก็ผ่าน
ฮะ
แต่มีกำลังมากแล้วก็ เขานำพืชผลเหล่านี้หรือผลิตภัณฑ์ทางด้าน เอส เอ็ม อี ขึ้นมาแล้วก็นำไปสู่แหล่งที่จะเป็นคลังสินค้าหรือแหล่งที่จะจัดจำหน่ายต่อไปคุณชนนันท์ครับอันนี้เนี่ย พวกเราไปดูงานต่างประเทศกันมากมายแต่วันนี้เนี่ยผมก็กราบว่าถ้าเราจะให้ประเทศไทยเราสู้กับเขาได้ ทุกกระทรวงที่เกี่ยวกับข้องกับเศรษฐกิจเนี่ยเราต้องมามองภาพรวม
อืม
เราไม่ใช่ต่างกระทรวงต่างอยู่แล้วอย่าพูดถึงว่าต่างกรมต่างอยู่นะครับ <laughs> ซึ่งผมก็หวังว่าตอนที่เราโอ้โห
ต้องมาประสานกัน ต้องประสานกัน
อย่างยิ่งเลย
ฮะทีนี้กลับกลับมาตรงเกษตรกรนิดหนึ่งฮะคุณเปล่งศักดิ์ตรงเกษตรกรเนี่ยเขาก็บอกว่าต้นทุนที่คุณเปล่งคุณเปล่งศักดิ์บอกมันต้นทุนกัน
ครับ เขาร้องเลยร้องตลอด
แต่ต้นทุนอันหนึ่งที่เขาบอกตลอดก็คือปุ๋ย
โอ้ย ใช่ครับโอเค
มันแพงแล้วมันก็ขึ้นกับบริษัทใหญ่ๆมันทำให้เขาไม่มีอำนาจต่อรอง